ในสมัยพุทธกาล ณ แคว้นหนึ่งทางตอนเหนือของชมพูทวีป มีเมืองสำคัญที่ชื่อว่า เมืองอาลวี แม้เป็นเมืองที่ร่มเย็นด้วยธรรมชาติ แต่กลับถูกปกคลุมด้วยความหวาดกลัวอันลี้ลับเหนือจินตนาการ ใจกลางป่าใหญ่ใกล้เมืองนั้น มีต้นไทรยักษ์สูงเสียดฟ้า ซึ่งเป็นที่สถิตของอาลาวกะยักษ์ ผู้มีอานุภาพและดุร้ายเป็นที่สุด อาลาวกะยักษ์อาศัยอยู่ในวิมานใต้ร่มไทร ใครก็ตามที่ย่างกรายเข้ามาในอาณาเขต จะต้องเป็นอาหารเท่านั้น ไม่มีมนุษย์คนใดรอดชีวิต จากความอำมหิตของยักษ์ตนนี้ได้ เมื่อพระเจ้าอาลาวกะ กษัตริย์ของเมืองอาลวี ทรงออกล่าสัตว์ และหลงเข้าไปในเขตต้องห้าม ได้ถูกยักษ์จับตัวได้ พระราชาทรงวิงวอนขอชีวิต และทำสัญญาว่า หากมีชีวิตรอดเราจะส่งมนุษย์มาให้ท่านเป็นอาหาร เป็นประจำทุกวัน หากผิดคำสัญญา วันนั้นเราจะมาเอาชีวิตท่านและชาวเมืองทั้งหมด อาลาวกะยักษ์กล่าว นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พระเจ้าอาลาวกะก็ต้องส่งคนไปให้อาลาวกะยักษ์ทุกวัน โดยเริ่มจากผู้ที่กระทำผิดติดคุก นักโทษคนแล้วนักโทษคนเล่า ถูกส่งไปสังเวยใต้ต้นไทรยักษ์ เพื่อรักษาชีวิตของคนทั้งเมือง ไม่นานนัก นักโทษก็หมดสิ้น เมื่อไม่มีนักโทษ ด้วยความจำเป็นและหวาดกลัว พระราชาจึงจำต้องสั่งให้ราชบุรุษ จับคนแก่ชราไปส่งให้ยักษ์วันละคน ต่อมาก็เป็นเด็กเล็กที่ถูกพรากไปจากอกของพ่อแม่ ความทุกข์ระทมปกคลุมเมืองอาลวี พ่อแม่หลายคนจึงตัดสินใจ พาบุตรหลานอพยพหนีภัย ไปอยู่เมืองอื่น จนกระทั่งวันหนึ่ง ราชบุรุษค้นหาทั่วพระนคร ก็ไม่พบเด็กเล็กแม้แต่คนเดียว เว้นแต่เพียงอาลวกะกุมาร พระโอรสผู้เป็นที่รักยิ่งของพระเจ้าอาลวกะ ราชบุรุษต้องจำใจทูลความจริงต่อพระราชา พระเจ้าอาลวกะทรงทราบแล้ว ถึงกับสิ้นสติไปชั่วขณะ เพราะไม่มีสิ่งใดในโลกเป็นที่รักยิ่งไปกว่าบุตรของตน แต่ด้วยความหวาดกลัวความตาย ที่ยักย้ายข่มขู่มานาน พระองค์จึงตัดใจ สั่งให้ราชบุรุษนำอาลวกะกุมาร ไปส่งให้ยักษ์เป็นอาหารในวันนั้น เพื่อแลกกับชีวิตที่เหลืออยู่ของพระองค์ นั่นคือช่วงเวลาที่ความมืดมิดและภัยพิบัติ ปกคลุมเมืองอาลวีอย่างสมบูรณ์ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงพิจารณาโลกด้วยพุทธจักษุ แล้วทรงเห็นว่าภัยพิบัติอันใหญ่หลวงกำลังจะเกิดขึ้น และเห็นโอกาสอันประเสริฐที่จะโปรดสัตว์ พระองค์ทรงเห็นอาลาวกะยักษ์ผู้มีจิตใจกระด้างดุร้าย แต่มีอุปนิสัยที่จะบรรลุธรรม เป็นพระโสดาบัน ดังนั้นโดยไม่รอช้า พระพุทธเจ้าจึงเสด็จจากวัดเชตวัน ไปยังวิมานของยักษ์แต่เพียงลำพัง ทรงใช้พุทธานุภาพก้าวเข้าสู่วิมาน แต่กลับไม่พบอาลาวกยักษ์ จึงประทับนั่งลงบนบัลลังก์ศิลา ของอาลาวกยักษ์ด้วยพระอิริยาบถที่สงบและเยือกเย็น ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วย กลิ่นอายแห่งความชั่วร้ายของอมนุษย์ เมื่ออาลาวกยักษ์ได้กลับมาถึงวิมานของตน เห็นสมณะรูปหนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ของตน อย่างไม่เกรงกลัว ก็บังเกิดโทสะรุนแรง สมณะ เจ้ากล้าดียังไงมานั่งบนที่ของเรา จงออกไปเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าทรงตอบด้วยพระสุรเสียงอันอ่อนโยน ดีแล้วท่านผู้มีอายุเราจะออกไป แล้วพระองค์ก็ทรงลุกขึ้น เดินออกจากวิมานไป อาลาวกยักษ์ยิ่งแปลกใจ ที่สมณะผู้นี้ไม่แสดงความกลัวหรือต่อต้านใดๆ จึงลองสั่งให้กลับเข้ามาใหม่ จงเข้ามา ดีแล้วท่านผู้มีอายุเราจะเข้าไป พระพุทธเจ้าทรงกลับเข้าไปในวิมานอีกครั้ง อาลาวกยักษ์ทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หวังจะให้พระองค์แสดงความโกรธหรือไม่พอใจ แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงทำตามคำสั่งอย่างสงบด้วยขันติ อาลาวกยักษ์โกรธจนถึงที่สุด เพราะทั้งอำนาจและการข่มขู่ ก็ไม่สามารถทำให้สมณะผู้นี้หวาดกลัวได้ จึงตัดสินใจใช้ภูษาวุธอาวุธวิเศษ ที่สามารถทำลายได้ทุกสิ่งให้พินาศ โปรดติดตามตอนต่อไป เนื่องจากเนื้อหามีความยาวมาก